มาพูดถึงน้ำหอมอีกหนึ่งตัวกันบ้างดีกว่า และอีกหนึ่งตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่กิ๊กชื่นชอบมากเลยกับแบรนด์นี้นั่นก็คือแบรนด์ mith นั่นเอง และกลิ่นที่กิ๊กจะเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนั่นก็คือกลิ่นนี้ Mystery for Him เนาะ กลิ่น Mystery for Him มันมีความพิเศษมากเพราะว่าเป็นกลิ่นที่ Master Perfumer คนเดียวกับคริสอาบันตัสที่เขาปรุงกลิ่นนี้ขึ้นมาเนาะแล้วเขาก็ได้รับเชิญให้มาปรุงกลิ่นนี้ด้วยเหมือนกัน กลิ่นนี้มันจะมีความมหัศจรรย์มากตรงที่ มันให้กลิ่นที่มันมีความเป็น สับปะรดเย็นๆแต่ว่า มันก็ไม่เชิงจะเป็นสับปะรดอะคือกิ๊กงงมากว่าแบบ ตอนดมอย่างเงี้ยมันคือเป็นกลิ่นเหมือนมีกลิ่นสับปะรดมีไอเย็นมีแบบคือกิ๊กเป็นคนชอบที่แบบน้ำหอมที่มันมีกลิ่นแบบไอเย็นๆละเรื่อละเรื่อสัมผัสจมูกแล้วมันไม่ได้รู้สึกแน่นตึบหรืออะไรเงี้ยคือกิ๊กจะเป็นคนชอบกลิ่น woody ผสมแบบ ไอเย็นๆอะไรอย่างเงี้ย กลิ่นเนี้ยเวลาฉีดกับตัวกิ๊กมันจะมีความเป็นสับปะรดเข้ามา แล้วก็มีกลิ่นไอเย็นๆแบบนี้เข้ามาแต่เวลาน้องผู้หญิงอีกคนนึงที่เขาฉีดกลิ่นเนี้ยกลับไม่ได้กลิ่นสับปะรดว่ะ มันกลับได้กลิ่นแบบกลิ่นเหมือนกลิ่นดอกไม้ขาวกลิ่น ความเย็นออกมาอย่างเงี้ยมันหอมมากกิ๊กไม่รู้จะอธิบายยังไงอะเนาะ แล้วขวดเขาก็เก๋นะอันนี้เป็นแบบ ฝาเขาแบบค่อนข้างจะเป็นลมควันเพราะว่าอันอื่นมันจะเป็นแบบว่า เคลือบทองอะไรอย่างเงี้ย เนาะ อย่างเงี้ย คือเคลือบทอง คือแล้วกลิ่นเนี้ยนะจะบอกไว้เลยมันติดทนมากคุณผู้ชมมันติดทนมันกระจายตัวแล้วมัน คือมันติดเสื้อผ้าแล้วแบบพอมันไดดาวอ่ะปุ๊บแบบความมีเสน่ห์ของกลิ่นที่มันเป็นของ Mystery for Him อ่ะ มันออกมาแบบชัดมันชัดเจนมากถามว่ามันต่างกับ Aventus มากไหมคือกิ๊กก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคล้ายกันหรือมันต่างกันมากแค่ไหนแต่กิ๊กรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยมันมีความแบบ สว่างมาก คือ mystery อ่ะแต่แบบมันไม่ได้ mystery จริงๆอ่ะเข้าใจว่าคือแบบ มันเหมือนแบบมันจะดู ลึกลับหรือพิศวงแต่มันไม่ใช่แต่มันให้ความเป็น กลิ่นที่มันมีเอกลักษณ์มันมีความซับซ้อนมันมีความเย็นความสว่างไสวในตัวที่ มันบอกไม่ถูกอ่ะ มันเป็นเหมือนกลิ่นไม้ ที่มันให้ไอเย็นๆผสมกลิ่นผลไม้เปรี้ยวๆนิดๆออกมาอย่างเงี้ยมันหอมมากอ่ะ <laughs> มันหอมจริงๆ คุณผู้ชมไปลองดูเนาะกับตัว Mystery for Him ถามว่ากิ๊กรู้โน้ตไหม คือจริงๆแล้วว่าตัวน้ำหอมทุกตัว คือกิ๊กเป็นคนไม่รู้โน้ตจริงๆว่าข้างในมันมีอะไร แล้วกิ๊กก็เป็นคนจำไม่ได้ด้วยว่าโน้ตมันเรียกว่าอะไร อย่างเช่นมันจะมี ถ้าอย่างทั่วๆไปแบบว่า มะลิมิ้นท์หรืออะไรเงี้ยยังพอเข้าใจได้แต่ถ้ามันอะไรลึกลับซับซ้อนเกินไปอ่ะคือกิ๊กจะไม่ค่อย รู้จักโน้ตตัวนั้น แต่ กิ๊กจะใช้อารมณ์และความรู้สึกเอาว่า ถ้าเกิดกิ๊กรู้สึกว่าชอบกลิ่นโน้ตตัวไหนอ่ะกิ๊กจะ คือกิ๊กชอบเลย คือกิ๊กจะไม่ได้สนใจว่ามันคืออะไร เพราะว่าบางทีอ่ะเขาผสมนู่นผสมนี่มากิ๊กก็ไม่รู้หรอกมันคือโน้ตอะไรแต่พอเวลามันดมสัมผัสจมูกเข้ามาอย่างเงี้ย แล้วมันมีความที่รู้สึกว่า มัน touch แบบยังไงอะบอกไม่ถูก คือถ้ามันรู้สึกว่าเวลากิ๊กจะ touch กับน้ำหอมกิ๊กจะเป็นคนที่ touch กับกลิ่นน้ำหอมที่แบบเย็นแล้วมันรู้สึกว่ามันเหมือน พอมันสูดเข้าไปข้างในปุ๊บแล้ว มันกระจายเป็นวงกลมเงี้ย วุ้งอย่างเงี้ย กิ๊กรู้สึกงั้นนะถ้าเกิดรู้สึกงั้นนะจะชอบแบบกลิ่นแบบนั้นจริงๆ เหมือนแบบกลิ่นเนี้ยกลิ่นตัวของ Florida Orange Florida Orange นี่เป็นตัวที่สองนะ ขวดที่สองแล้ว เพราะว่าขวดแรกหมดไปแล้ว กิ๊กซื้อมาซ้ำอันเนี้ยคือ ต้องโดนนะกลิ่นเนี้ยไม่ควรหายไปจากโลกใบนี้ Florida Orange ด้วยเหมือนกัน <laughs> ไปลองกันดูเนาะกลิ่นนี้ คลิปนี้กับกลิ่นนี้นะ Mystery for Him จ้า